กวนฝรั <S 1> <S 1> <S ่งเหมือนทุกคนเล่นหลักกับหม้อหวานเบิ่งค่ะทุกคนกับเผาปลาเอามากินโรงงานเจลือหม้อหวานนี่ด้วยตีไก่ส้มตำเอาข้าวตุียฝรั่งนี่ยงูเหมื๊ดมากค่ะโปอพี่ิโวนฝรั่งงงแน่นอนล่ะเพิ่มกับเนื้อเลยทุกคนค่ะ ปีกไก่สีเหรีหรรยลเนาะใครหายฟิลิปปินส์หน่อยนะคักบอบาทกินเก๋าจุโรงงาน

เขาบอกว่าก okay. ินขอยแซบเอสับอกนกิ้กเดาโอเ่นโอนเปเรียวเรียวอินเดอร์ซบประสนทุกคนอยากได้อยากได้สูตรแล้วสลิปุนสลือนหอยอยได้สูต You can it, huh? It's not just... <laughs> <coughs> you can never <live> cook it. <laughs> yes, I know that. It's not just only you like it. Huh? All the children from my sister, mm -hmm. they love it a lot. Ah, yeah, of course. Yeah, you can never coffee. it mm -hmm. anymore. It's better than what you cook in, yeah, in the winter. <laughs> no, it's not the same. เธอสามารถทำมาขายได้ว่าสั่นเขาบอกเขาเขาบอกเงาจริงทุกคนนะกวนฝรั่งเงินทุกคนสมร์น้อน้องเนี่ยเนี่เรนซีเล็กเนี่ยปลาอืมนี่เงาเอามาอีก กมาลดพิสูนนแกเอรฮะยังไงก็ตตลังอยากซิมสนใจไหม

No, mommy? me. Prove it. I don't bought it. I don't bought it, for sure. i kind of it kind Eat with it. Proven? Yeah.

Yeah, in the winkle. No, have your uh, own proof, huh? Don't say that. Have your own proof from Thais, huh? Yeah, small no, like that. what was that bit? Hmm? That bit, what is that? Sticky rice, yeah? Oh, sticky rice. Also, keep up barbecue soda. We eat and just my rice. race mid race is better than kawona. to you. Yeah, the for um, It's It's <laughs> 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 <mile> no I make the video clip แต่เราคนอันคุหนึงไม่ยืนมาซองเบืองวามันไม่ียังกันเอาล่ะทุกคนกัน no มกงจะได้ร้อยเอาขนีปันนะคะกับไก่อยาง มากินระบาดหนึ่งนายฝรังหน่อยซิมฝรังหน่อยติดใจววาทุกคนคะ <_ s 1> โอเคเนะาะฝากคลิป,ปนี้ไว้น้ำเด้่อจ้ะกินเขาอ,อยู่มองเงีดแน่น<_ s> <_ s> ไปบอกกันคลิปหนาทุกคนคะ <_ s> บายบายแล้วไปคลิปการที่งานโตแล้วละค่ะ